หัตถายอสิบนิ้วประนมแล้วเหนือเศียร ต่างธูปเทียนพานมาลา ยกบูชาทาน ศิลการกราบไหว้ ต่อองค์ไทยพระสัมมา ไหว้ต่อองค์เทวา น้อมบูชาองค์ทาน อีกทั้งแดนดึงดาวสวงสวรรค์บาดาลใหญ่ ย่อก่อนก้มกราบไหว้ ปู่ย่าใดให้ทรงพร บรมครูผู้พาฟ้อนสอนสั่งระลึกจิต ผู้ชี้ทางทศพิธราชธรรมนำพากล่าว ลูกสิขอถวายฟ้อนถวายก่อนฟ้อนบูชา อันเทวานาคานาค ได้สู้สนเป็นมนต์ขลังแน่เด้อ สาธุ
กายะวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะวาจา จิตตัง อหังวันทา นางพญานาคินี ศรีปทุมมา วิสุทธิ ปูเชมิ
ด้วยเดชะทักเวสิทธิศักดิ์ ทวิสนุรักษ์รังสรรค์ เกิดเป็นกัลยาวิลาวัน งามวิจิตรพิสพันธ์ ขวัญตา งามพักยิ่งฉันมหาราช งามวิลาศล้ำนามในดึกษา งามเนตรยิ่งเนตรในยามา งามนาสิกล้ำใน ดุษฎี งามโอษ งามกัน งามปลา ยิ่งนามในนิมา ราศี งามเกตยิ่งเกตกัลยาณี อันมีในชั้นนฤมิต ทั้งหกห้องฟ้า หามิได้ ด้วยทรงวิไลลักษณ์ ไพจิตร ใครเห็น เป็นที่ เพ่งพินิจ ทั้งไตรภพจบคิดไม่เทียมทัน วา แห่งศรัทธา บูชาวันทาเจ้า อำถวยเจ้าให้เป็นมงคลมนต์เกรียงไกล แห่งสัมมาเทพเทวาน้อยใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แดนใดประทานให้ได้พลังพวง ลำบวงสรวงบวงสรวงองค์เจ้า สิริเนาด้วยนาถนถวย ส่งสลวยสวยดังเดือนเพ็ญใครต้องเห็นเป็นมนต์นาค ใน แดนสวรรค์สันฟ้าสุราลัยที่พบแดนใดนำถวยเวบูชา ลำบวงสรวงพวงข้าลำฟ้อนยกยอกอดบวรเท้าเทวา เสด็จไทยสดับลำบูชา ยอวันทาลำบูชาบวงสรวง น้อมสักการะบูชาแดนสวง หาทางปวงเทิดไทยบูชา สิริสีสีสีชัยมงคล ลีที่ดลสำเร็จมนตรา พรอันใด ที่ได้บูชา พระเบื้องหน้าจงสำเร็จปรารถนา บุญอันใด ปวงข้าบูชา ถวายวันทาลำบูชาขึ้นบวงสรวง
นอบน้อมเกศวันทามหานาคา มุจรินราชา ปวงข้าน้อมกล่าวสรรเสริญ ทรงงามล้ำ เลิศล้ำมีได้เกิน พวกข้าขอกล่าวอัญเชิญขอเอ่ยเอิ้นมาปกหักษา ตำนานเริ่มแผ่นดินที่พุทธกาลพิรุณโปรยพรำเจ็ดวันยามรัตติกาล พระพุทธเจ้า ทรงเข้าสมาธิญาณประทับใต้ร่มโพธิ์คำมุจรินนำแผ่ความอาคาร โอ้ยอละขอกล่าวนามนามพันไทยมุจริน ทรงชัยนาคาน้ำหยดย้อยวรกายอ่อนชอยละสีน้ำย้อมซอยลอยลำเสียงสีทองต้องแต้มแนมคำสอนคงสาธุสา น้ำหอมสรรเสริญองค์พระนาคาคุณเฮานี่นาได้มาเพิ่งบารมี ดังตำนานหอยจากหอยทำครั้งพุทธกาลทรงแสดงธรรมจากพุทธองค์เหนี่ยวนำน้อมใจ พระองค์นาคามุจรินาถพระทรงผ่องใส จนเป็นตำนานยิ่งใหญ่พระนาคชัยขอแผ่ภัยพัง อัญเชิญท่านลงมาแผ่บารมี พร้อมหัสดีกล่าวคำอารักษ์ศรัทธา ขอให้ตัวเต้า ลูกหลานแผ่ราพังพาน ลูกขอน้อมสาธุการองค์พระยา มุจรินนาคา
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องริต้าดิษยโสธรศิลป์นะครับ ก็ได้รำจบไปแล้วสำหรับบทเพลงบูชาองค์ปู่พญามุจรินนาคราชนะครับ
ต้องบอกว่าคนไม่มีศีลไม่มีบุญจะเอาเขาไม่อยู่ แล้วถ้าไปห้ามเขาเนี่ยเขาตายนะเพราะต้องการลงบอกที่ศักยภาพคราวหน้าเขาต้องใส่ชุดขาวมานะคะ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องลิต้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ และในลำดับต่อไป ก่อนที่จะได้น้อมส่งเทพพรหมเทวา เทวตาอาคันตุกะขออนุญาตมอบเงินบูชาครูที่ทุกท่านได้ร่วมกันบูชาครูนะครับ มาณที่นี้ท่านใดที่จะร่วมบูชาครูหรือจะเป็นเจ้าบ่าวใบสีก็เชิญนะครับ เอาเงินมาจกใส่ในพานครู เงินตรงนี้ทุกบาททุกสตางค์นะครับ จะมอบไว้ให้กับท่านเจ้าภาพ เพื่อที่จะนำมาสร้างเป็นสังฆรูปของพระศรีวลีเถระหลวงปู่สดหลวงปู่ทวดหลวงปู่โตนะครับ แล้วก็หลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับ
นี่โดนสวย สวย มุมสูงจะสวยมาก
เงินตรงนี้ทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านร่วมบูชาครูมา ขอจงเป็นภวะปัจจัยส่งผลให้ทุกท่านได้รับพรชัยอันประเสริฐ ได้รับพรอันเป็นมหามงคล สิ่งใดที่ท่านประสงค์มุ่งมา่ปรารถนาตั้งจิตอธิษฐาน อันไม่ผิดในศีลไม่ผิดในธรรมไม่ผิดในธรรมใดๆแล้วไซร้ ขอพรนั้นจงสำลิดผลทุกประการทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเรียนเชิญคุณนิชากรธัญชีพนะครับ รับ เงินที่ ทุกท่านได้ร่วมกันบูชาครูร่วมเป็นเจ้าภาพ ดอกไม้ใบสีนะครับ ก็เงินตรงนี้ขอน้อมมอบให้เพื่อสมทบทุนในการสร้างสังฆรูป นะครับ ของพระเถรานุเถระนะครับ ทั้งห้ารูปนะครับ ที่จะประกอบไปด้วยพระศรีวลีเถระ แล้วก็สังฆรูปของหลวงปู่ทวด สมเด็จปู่เจ้าประโคะนะครับ หลวงปู่สดนะครับ หลวงปู่โตพรหมรังสี และหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับ เชิญท่านเจ้าภาพนะครับ คุณ นิชากรนะครับ รับเงินขันครูที่ ทุกท่านได้ร่วมกันบูชาครูในครั้งนี้ ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพใบสีนะครับ ก็บทเพลง ลาย นาคลายบูชานาคราชนะครับ ปู่มุจรินนาคราชที่ท่านได้รับชมได้รับฟังไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็ ประพันธ์โดยน้องต้นรักนะครับ สินเสียนเก้านะครับ ลายเพลงนาคบูชาที่ทุกท่านได้ฟังกันใน YouTube นะครับ เป็นประจำก็ประพันธ์โดยน้องต้นรักสินเสียนเก้านะครับ ร้องเพลงด้วย ร้องเองด้วยนะครับ ร้องเองด้วยนะครับ ก็ เก่งนะครับ เก่งใครสนใจอยากจะได้ทีมงานนาคบูชาไปจัดรังสรรค์พิธีที่สวยงามในครั้งนี้ ก็รังสรรค์โดยน้อง ต้นรักนะครับ สินเสียนเก้าทีมงานนาคบูชานะครับ ก็เงินพานครูอันนี้นะครับ กัลยาณมิตรนักธรรมนักบุญทุกคนทุกท่านได้ร่วมกันเป็น บูชาครูได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพบายศรีขอ มอบให้ท่านเจ้าภาพนะครับนำมาเป็นทุนในการสร้างสังฆรูปนะครับของ สังฆรูปทั้งห้าองค์นะครับ ก็ขอให้เป็นต้นทุนในการสร้างขอจงเป็นภวะปัจจัยส่งผลให้การดำเนินการสร้างนั้นจงสำเร็จลุล่วงสมดังตั้งจิตปรารถนา ขอจงเป็นภวะปัจจัยส่งผลให้กัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนที่ร่วมบริจาคทรัพย์สร้างบารมีในครั้งนี้ มั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทุกท่านทุกคนเทอญ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญในเจตนาอันดีนะครับ ที่ในจิตศรัทธาของท่านเจ้าภาพที่มีความประสงค์จะ เป็น จัดสร้างเป็นสถานที่ที่เป็นมงคล ต่อไป จะได้น้อมส่ง เทวดาเทวตาอคันตุกะกลับ สวรรค์นะครับ ยาโสกปัตตาจนิโสกาหุนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังมุญญสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะสีรังลักขันตุเทวตากตาสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส อายุวันโนสุขังพรังเสสังมังครายาจามิ สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพเคราะห์สัพพเสนียดจันไรสัพพภัยทั้งหลายขอจงวินาศสันติ พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโลกปลอดภัยมีโชคมีชัยชัยยะชัยยะพ้นทุกข์พ้นโศกหายโรคปลอดภัยมีโชคมีชัยชัยยะชัยยะสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์สัพพเสนียดจันไรสัพพภัยวินาศสันติ นะเปิดโมเปิดพุทธเปิดทาเปิดยะเปิดเปิดโชคเปิดลาภเปิดโภคทรัพย์เปิดอำนาจเปิดวาสนา เปิดมหาบารมีด้วยนะโมพุทธายะอิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนามีอิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอี